สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายทุกคนมื้อนี้มาพบพ้อกับแม่แดงอีกเนาะจ้า เบิ่งเลยจ้าเด้อผู้ใดต้องการพันธุ์ไม้ยูคาลิปตัสเนาะจ้า กำลังงามพร้อมปลูกเลยจ้าเบิ่งเลยจ้า รอบนี้รอบแรกจ้า สองแสนนะจ้ารอบนี้สองแสนจ้ะ สองแสนต้นนะจ๊ะ ผู้ใดต้องการ อยากปลูกยูคาลิปตัส ไม้วิเศษ ปลูกแล้วตัดบ่มีตายจ้ะยิ่งตัดยิ่งแตก ใช้ได้ตลอดชีวิตเลยจ้ะ จนคนจนผู้ปลูกตายปะ พันธุ์ไม้ยูคาลิปตัสบ่มีตายจ้ะ สามปีตัดเที่ยหนึ่งสามปีตัดเที่ยหนึ่งเนาะจ้ะ เป็นไม้เศรษฐกิจเด้อจ้ะเด้อ ผู้ใดมีที่มีทางหลายๆเอาไปปลูกไว้เด้อจ้ะ งามงามจ้ะมาเบิ่งพี่น้อง แม่แดงสิพาเบิ่ง พันธุ์ไม้ป่าก็มีเด้อจ้ะ ไม้ป่า อย่างหน้าต้นประดู่ มีจ้ะ ไม้ป่าก็มี อยากได้พันธุ์ไม้หยัง ทักมาเลยจ้า คลิปนี้ก็ สั้นๆเนาะค่ะคลิปสั้นๆ ผู้ใดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจแม่แดงนำเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้าที่ติดตามรับชม สวัสดีจ้า